ทีพามาชมเนื่นปิศิวงครับ start point of magic hill this is the hill uh I can see this is should be climb up this is no gear you can see you can see that เบิ้งครับรถมันไหลไปทางหน้าเองครับเป็นทางขึ้นมอนะฮะ นี่มันพุ่งไปข้างหน้าเฉยเลยโฮู้สุดยอดทักที่แชนแนลครับ It could be happen but it is It's like we come up the mountain with no gear See and this is the end point โอเค end and นี่ครับมันยังไหลต่อไปเรื่อยๆครับไหลจนลงมองนั้นแหละเนาะโอเคครับ Thanks for watching เนินพิสวงครับ